ขอบคุณทุกคนที่แชร์นะครับแม่เกดสวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทาง แล้วก็ แสดงว่าคนบ่เห็น TikTok พ่อที่หรอกแม่นบ่ ไป
พ่อบ่ค่อยมาไลฟ์นำ
เออบ่ค่อยมาไลฟ์
เพราะว่าคือจั่งคันเพจไลฟ์เสร็จปึ๊บมันสิแจ้งเตือนครับ
อืม
แต่ว่า TikTok มันคนบ่ค่อยคันพ่อบ่ได้มาไลฟ์ประจำมันก็สิบ่แจ้ง
นอกจากคนไลฟ์ขายของว่าติ
นอกจากคนที่เขาสิ กดแบบแจ้งเตือนไว้ มันค่อยจะขึ้น
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามา ตอนนี้ก็เราก็เพิ่งออกจาก หมอชิตบ่นี่
แม่นครับ
เราก็เพิ่งสิออกจากหมอชิต กำลังสิไปเส้นบางบัวทอง บางบัวทองก็จั่งสิไปเอ็มอิหยัง เส้นหยังก็เอ็มทั้ง
M8
M8 ยาวไปฮอดเมืองกาญเลยติ
บ่มีหม้องกลับรถพร้อม
ฮะ
คันผู้ใดหลงเข้าไปนี่พู้นนะครับ ซอดพู้นล่ะ
ฮอดกาญเลยแม่นบ่ราชบุรี ตั้งใจดูพ่อมากกว่าตั้งใจ เรียนผู้ใดล่ะคือว่าจั่งซั้น
แต่ว่าลืมเบิ่งน้ำมัน
มาทำการจัดร่วมตอนนี้ฉัน ขอจากอะไรเนี่ยคิดฮอดหมอลำหลายพ่ออ๋อหมอลำก็คิดฮอดพี่น้องคือกัน อ๋อ อ๋อไปไส เป็นภาพเลยหาคนยาก เอฟเฟกต์ อ๋อ ทำไมมันหายหายหายตัวได้เหรอ
ไม่อะพ่อ
หายตัวได้ด้วยเหรอ เออ FC เอาคุยกับแม่ๆจัก5 นาทีนะ แม่ไป ขึ้นต้นไม้นำกัน
สวัสดีค่ะทุกคน
ก็คุยกับพี่ออสหรือยังแม่
เจมส์ เจมส์ เจมส์
คะ
วันเรา
ก็
โอ้ย
จะคุยกับพี่ออส
ตกใจเบิด
เขาบอกอ๋อเองใช่ไหมคะ
เฮ้ย กินเบิดแล้วคือเอามาไว้นี่วะ
บ่ได้กิน พี่ป๊อบกิน
ว้า ลืม
สวัสดีครับ เฮ้ย
ขายปลานะครับผม กิโลละ50นะครับ
ให้ได้ก่อน
ตกให้มันได้ก่อนน่ะ
ได้ผู้ใดอยากได้ส่งอัน อัพขนส่งด่วน
ขอปลานิลตัวใหญ่
อัพส่งด่วนบ่ได้ ปลานิลบ่แซ่บสู้ปลาหมอบัตเตอร์
ๆมันเป็นจั่งใด
ปลาเค็งน้อยก็พอแล้ว
เอาซ้ำตัวไอจีตรงหมู่บ้าน
เอาปลาที่บ่มีก้างอะ
โอ้ ปากกามันแม่ตัวอย่างดีว่าได้ปลานิลใหญ่ว่าซั่นตั้งท่าไว้เบิ่งนะครับไปฮอดปากกาตัว3นิ้ว
ซื้อเบียร์ไปแลกซื้อเบียร์ไปแลกปลายักษ์เดียวนะตัวเท่า3 นิ้วนี่ยอง
งึดหลาย
ไอ้เจมส์ใจสิขาดที่อยากตกน้ำพระเจ้า
ถ้าน้องไปหมู่บ้านน้องแฮ่งสิมักอยากไปนั่ง
เออ
บ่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 
เนาะครับ
บ่ไป
บ่บ่
วิวบรรยากาศดีดี
คันนี้นี่บ่เล็งนะขอหนูแรงกันแล้ว
แม่นอยู่
10 นาทีเพิ่นว่าเดี๋ยวลงไปหาอ้าย10 นาทีตื่นขึ้นมา5 โมงแลงอะเอา
อ้ายเริ่มบังคับติดต่อแหน่ อิหยัง เป็นหยัง สวัสดี300นะคะ
โลอีลา
คุณได้ร่วมแล้วยินดีด้วยคือหยัง
น้องอธิบายให้พี่ป๊อปฟังไปล่ะ
หือ
อิหยัง เอ้า มันสิได้อยู่อีกอยู่ติ เขาก็มาส่งเราอยู่นี่
เออ
มันก็กลับไง กลับวันที่ 9ไง
แม่น
อ้ายเจมส์บ่ทันรู้เรื่องอยู่เดะนี่
เราอยู่ฮอดวันที่11 ป๊อป
อิหยัง
งานอยู่หลายวัน งานหยุดหลายวันพักผ่อนให้เต็มที่ครับ ไปเที่ยวไหนกัน กำลังไปภูเก็ตครับ กำลังจะไปสนามบิน อิหยังกุ้งบ่
ตรงเฟือง
อยู่ไหนลูก
อ๋อ ผมติดลูกค้าประมาณครึ่งชั่วโมง
พ่อยังไม่ถึงไหนหรอก <laughs> เพิ่งออก
พ่ออยู่บ้านเหรอ
ยังออกจากอันนี้แล้วกำลังจะ
เราต้องไปนำกันจักเทื่อ
2 ชั่วโมงถึงโลตัส
2 ชั่วโมง
จะไปโลตัสไปเราจะไปโลตัสก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
จะไปซื้อของโลตัสก่อน
อ๋อได้ครับ
แต่ก็อีก2 ชั่วโมงนู้นแหละ
ได้ได้
สวัสดีครับขอบคุณที่
ไม่ต้องรีบหรอกครับ
เออเอ๊ะเราทำกลุ่มปิดทันไหม
สนุกนะครับ
ฮะ
เราทำกลุ่มปิดทันไหม
ผมเป็นนะครับตอนนี้ผมทำไม่เป็นรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งแล้วพ่อก็บอกนะครับ
เออ
อืม
คนต้องใจเย็นนะครับ
ก็
ลงข้างล่าง
ก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวคงไป
ใจเย็นเหมือนน้ำต้มไก่
ออแป๊บนึงเดี๋ยวใครจะดึงเดี๋ยว
ล่างไป
ใครจะเดิน แอม
ก็เปิดช่วง ทำกลุ่มไปก่อนแล้วก็ให้เปิด ไลฟ์ก็เปิดไลฟ์ประมาณช่วงเย็นก็ได้ไหม
ได้ คนก็คงไม่เยอะเราก็ประมาณ100 200มั้ง <laughs> คิดว่า
ร้อยสองร้อย
ฟ้าวก็จะฟ้าวคักหลายเพิ่นก็สิเฮ็ดให้อยู่
แล้ว ประมาณเท่าไหร่
50 บาทก็พอแล้ว
ท่าแป๊บหนึ่ง ครับ
อ่า ได้ได้เพราะที่แชร์เขาถามว่าต้องการอะไรเพิ่มไหม
ตอนนี้ยังเลย
เขามีฟรีน้ำแข็งมีฟรีถ่านมีอะไรนะตามรายการที่เขาให้
ไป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 
แต่ถ้าอะไรเพิ่มพ่อแจ้งผมมานะเดี๋ยวผมเรียกครับ
พิมพ์ก็ยังพิมพ์ออกอยู่พิมพ์ก็ยังรู้เรื่องอยู่
เจอเนาะบ่ฮอด
อะไรอยู่ไหน
50
มันขึ้นมันยาว ผมเลยว่าลงมาข้างล่าง
ช่วงนี้พายุเข้าเดินทางปลอดภัยนะครับ
มันปวดตรงตัวนี้
เดินทางปลอดภัยครับ มีใครไปบ้างไปหลายคนอยู่ครับไปเที่ยวไหนครับไปกาญครับ เดินทางปลอดภัย ซื้อผมเป็ดครับ คันข้อยแพ้เสียงในหัวคือมันคือสิหลายกว่านี้เนาะ หมูกระทะหมูจุ่ม
พักหมูกระทะก่อนเนาะ
อย่าจ่มค่ะมันสิเฒ่าไวคือพ่อ บ่เคยจ่มจักเที่ยเด้อ อืม ให้เจ้าเฮ็ดนั่นบ่
เกมเราเปลี่ยนที่กันบ่
วันนี้แต่ก็ใส่หูฟังแล้วค่ะ รอพอตาหูคอจมูก